สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้มาพบกับวินดี้กันอีกแล้วนั่นเอง ในคลิปนี้นะคะ วินดี้จะพาไปดูตัวละครที่เข้ามาใหม่เนาะ จริงๆก็เข้ามาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้ทำคลิปแนะนำกันสักที เจ้าตัวละครใหม่นี้นะคะ ค่อนข้างจะแหวกแนวจากที่มีอยู่นั่นเองนะคะ ก็คือตัวละครพิเศษเนาะ มีชื่อว่า Emilia นั่นเอง ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมเจ้าตัวละครใหม่นี้กันก่อนเนาะ กดไปดูที่กิจกรรมนะคะ เลื่อนลง นี่ไง ด้านล่างสุดเนาะ แล้วก็กดไปที่รูปกล่องของขวัญนะคะ จะเป็นหน้านี้เนาะ เสร็จแล้วกดไปที่คำว่าเติมเงินเพื่อรับตัวละครใหม่ นี่นะคะ เจ้าตัวละครใหม่ก็คือเจ้า Emilia เนี่ย จะเป็นนักวัสดุวิทยาศาสตร์นั่นเองนะคะ ตรงนี้ ทีนี้นะคะ มี2ทางเลือกเนาะ จะเติมเงินนะคะ ตรงนี้ เติมเงินจนครบ 1,200 UC เนี่ย ก็จะได้รับตัวละครนี้ไปฟรีๆโดยที่ไม่ต้องกดซื้อนะคะ หรืออีกในหนึ่งนั่นเองนะคะ ดูในกระเป๋าตัวเองก่อน เอ๊ะ ในคลังเนี่ยมีหรือเปล่านะ นี่นะคะ เจ้าคูปองตัวละครนั่นเองนะคะ เราสามารถใช้คูปองตัวละครซื้อได้เลยเหมือนกัน ทีนี้เราจะกดเข้าไปดูเจ้า Emilia ได้ที่ไหนนะคะ กดไปที่คำว่าคลัง กดไปที่คำว่าสลับตัวละครนะคะ เลื่อนหาเลย มีแอนนา มีซาร่า วิกเตอร์นะตรงนี้ แล้วก็ Emilia ก็ยังไม่ได้ซื้อเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะคะ ก็กดเข้าไปที่ Emilia กัน แม่สาว เป็นสีผิวผมสีม่วงนะตรงนี้ โคตรเท่เลยทีเดียว เราไปดูทางด้านของวิดีโอนะคะ เป็นคลิปวิดีโอแนะนำเจ้าตัวละครตัวนี้กัน เขามีคลิปวิดีโอด้วยนะ โคตรเท่เลย
I'm coming through, ain't gonna ask for permission. Brought the reinforcements and some hot ammunition. I'm about to give you people something to witness. I'm coming vicious to handle my business. I'm about to give you people something to witness. I'm coming vicious to handle my business.
จากคลิปวิดีโอเนี่ยต้องบอกเลยว่าโคตรเท่จริงๆนะ แล้วก็มาสังเกตด้านล่างนะตรงนี้ใช้เจ้า 600 นะคะ คูปองตัวละครหรือจะใช้ 600 UC ในการกดซื้อมาก็ได้นะคะ แต่ทีนี้เรามีเจ้า 600 คูปองตัวละครนั่นเอง ก็เดี๋ยวซื้อกันเลยเนาะนี่ก็จะได้ชุดนะคะ เป็นชุดเฉพาะมาแล้วก็เป็นหน้าของอวตารนะคะ แล้วก็ในส่วนของแว่นนั่นเองทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูสิ่งที่เราจะได้รับเพิ่มเติมกันดีกว่า เราไปดูรูปกล่องของขวัญกันก่อนเพิ่มเติมเนาะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ที่เราจะได้รับจากเจ้าตัวละครตรงนี้
I'm going in.
ก็จะมีเสียงนะคะ มีคูปองตัวละครชิ้นส่วนตัวละครนะคะ มีทางด้านของตรวจสอบสนามรบเป็นท่า emotion นั่นเอง โอเค เป็นท่าสั้นๆนะตรงนี้แล้วก็มีแพ็คเสียงอีก
I'll cover you.
โอเค แล้วก็ยังมีฟองตัวละครมาอีกนะคะ ชิ้นส่วนตัวละครแพ็คเสียง Emilia นั่นเอง
There's an ambush. Play it safe.
และสุดท้ายนะคะ ก็เป็นท่า MVP นะคะ ตอนจบเกมนั่นเอง ถ้าเราได้ MVP เราก็จะได้โชว์ท่าที่เราออกไปด้วยนะตรงนี้ ว้าว เท่ไปเลยนะ ก็กดใช้ตัวละครไปเลยนะตรงนี้ แล้วก็มาดู โอเค ชุดมีเท่านี้นะคะ ท่ามีท่าอะไรบ้าง นี่ชิ้นส่วนเราก็มีสามารถกดรับได้เหมือนกัน แล้วก็มีท่านี้ แล้วก็แพ็คเสียงนะคะ ก็ โอ้ โห
Form up.
ถ้า
Help!
เราจะเอาไปใช้ เนี่ย
Spread out.
ถ้าเราจะเอาไปใช้นะ ถ้าเรามีคูปองเยอะแบบนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะมาแลกได้เลย แต่ถ้าเราไม่มีคูปองก็คือเราต้องเล่นไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็จะได้คูปองเพื่อมาแลกเสียงตรงนี้ไปนั่นเองนะคะ โอ้โห มีเสียงเยอะมากๆเลยทีเดียว
Enemies ahead!
เสียงแบบเร้าใจ <laughs> อ่ะ ทีนี้เราได้เจ้าตัว Emilia มาแล้วนะคะ แล้วดู <laughs> โอ้ ทุกคน คือเนี่ยได้ผมแกะมาเว้ย แล้วคือแบบ เอ้ย เข้ากับชุดเฉยเลย แล้วดู Emilia เฮ้ย คือดูตัวอย่างอ่ะ ก็แบบ ก็ไม่เท่าไหร่นะ แต่พอแบบ เฮ้ย มาอยู่ในตัวละครทำไมน่ารักจังวะ นี่ดูส่วนหัว เห็นปะ เฮ้ย ดูมีเสน่ห์มากๆเลย แล้วทรงผมคือเข้ากับชุดเฉยเลยอ่ะ อะไรกันเนี่ย โอ้โห สำหรับใครที่สนใจตัวละครใหม่นะคะ ตรงนี้ก็ลองไปกดซื้อกันได้นะคะ เอามาครอบครองซะอะไรแบบนี้ เขาดูมีเสน่ห์มากๆเลยทีเดียว ไม่ใช่เป็นแบบว่าตัวละครที่เราไปเปลี่ยนสีผิวเฉยๆนะ อันนี้คือเป็นเจ้าแบบเป็นสีของตัวละครโดยเฉพาะเลยทีเดียว แล้วเขาก็จะมีใบหน้าที่เฉพาะของเขาด้วยนะตรงนี้ คือแบบดูมีเสน่ห์มากๆเลย ว้าว โอ้โห แล้วทรงผมดันเข้าซะอย่างนั้น ไหนดูซิ ถ้าเราใส่ทรงผมอื่นจะดูเป็นยังไง เฮ้ย บ้าไปแล้ว ทำไมน่ารักก่อน อันนี้ล่ะ ต้องอันที่เป็นรูปทรงผมสินะ เฮ้ย คือใบหน้าของ Emilia เอาจริงๆนะ คือใบหน้า Emilia คือแบบ นางมีเสน่ห์อ่ะ นางดูมีเสน่ห์เฉพาะตัวเว้ย ว้าว บ้าไปแล้ว เธอจะใส่ทรงผมแล้วเข้าทุกทรงผมไม่ได้นะ ทำไมดูมีเสน่ห์แบบนี้ เกินปุยมุย เฮ้ย จริงจัง ไม่ได้อวยเกินจริงนะ ดูดิ เอาจริงๆเห็นปะ คือแบบ เฮ้ย เขาออกแบบหน้าตามาได้แบบ เฮ้ย มันเข้าได้กับทุกทรงผม แล้วมันดูมีเสน่ห์มากๆจริงๆ อย่างเราทรงผมเยอะเราก็ลองกดได้หลายอย่างไง อ่ะ กลับไปใส่ twintail ของเรากันดีกว่านะตรงนี้ โอเค ก็ลากันไปก่อนนะทุกคน ขอบคุณที่แวะเข้ามาชมคลิปนี้กันนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ ฝากกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ วันไหนดี stream ทาง YouTube เนี่ยจะได้มาเล่นด้วยกันได้ไง ลำลาไปด้วยหน้าตาของ Emilia โอ้โห มีเสน่ห์จริงๆนะ สวยจัง